Diamond Pro EA ทำกำไรต่อเนื่องแบบปลอดภัย กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน พบกับ Eaforexthai ช่องที่จะรีวิว EA ระดับโลกเพื่อคนไทย สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว EA ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัยขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเพื่อนนะครับ EA ตัวนี้มีชื่อว่า EA Diamond Pro ซึ่งเจ้า EA ตัวนี้นะครับก็เป็น EA ที่เทรดแบบ Martingale นะครับ ซึ่งระบบเทรดแบบ Martingale ของ EA Diamond Pro นะครับจะเป็นระบบเทรดที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความแตกต่างจาก EA แบบ Martingale อื่นๆ ซึ่งทาง Eaforexthai เราก็จะจับ EA ตัวนี้มาลอง test ลองศึกษากันดูว่าหลักการทำงานของ EA ตัวนี้เป็นอย่างไร EA ตัวนี้นะครับได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเป็นเวอร์ชันที่ เจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันที่ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างเสถียรแล้วก็สามารถทำกำไรได้ดี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า EA Diamond Pro ตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของ EA Diamond Pro กันนะครับสำหรับ EA Diamond Pro นะครับเป็น EA ที่ใช้กลยุทธ์การเข้าเทรดแบบ Martingale ที่เน้นความเสี่ยงต่ำนะครับ ปลอดภัย ตัวนี้นะครับสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาดเลย มีระบบกรองข่าวในการเข้าเทรดด้วย indicator นะครับทำให้ EA Diamond Pro ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเทรดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเข้าสัญญาณที่ผิดพลาด ช่วยให้ดอดาวของ EA ตัวนี้ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับสำหรับคู่สกุลเงินแนะนำนะครับเป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย สามารถรันคู่สกุลเงินใดคู่สกุลเงินหนึ่งก็ได้ หรือจะรันทั้ง สาม คู่สกุลเงินเลยก็ได้นะครับสำหรับ Time Frame เป็น Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง เงินฝากขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์ แต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นแบบ Martingale เริ่มต้นขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปเลยก็จะดีนะครับสำหรับบัญชีดอลลาร์นะครับสำหรับคุณสมบัติโดยรวมนะครับก็จะเป็นการใช้ระบบ Martingale ทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด มีการวิเคราะห์การเข้าออเดอร์ มีระบบกรองข่าว แล้วก็สามารถทำกำไรได้เดือนละ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแบบปลอดภัย แล้วก็มีดอดาวที่ค่อนข้างต่ำ นี่คือคุณสมบัติทั้งหมดของ EA Diamond Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหน้าเว็บ MQL5 ของทางนักพัฒนากันนะครับ ว่านักพัฒนา EA Diamond Pro ตัวนี้เขาได้บอกข้อมูลอะไรเราไว้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บ MQL5 ของทางนักพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดแรกนะครับที่เราจะมาดูในส่วนของ EA Diamond Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือราคาตรงนี้เลยนะครับ ราคาของ EA Diamond Pro ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าเป็น EA ที่ค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เขาราคาถูกฟังก์ชันอะไรก็จะไม่ได้หวือหวามากมายเท่ากับ EA ราคาแพงหลายพันดอลลาร์ ดังนั้น EA ตรงนี้ก็เป็น EA สไตล์บ้านๆนะครับที่ทำงานด้วยระบบ Martingale ที่เรียบง่าย EA ตัวนี้จึงไม่ได้ตั้งราคาที่แพงนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หก พันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือเป็น EA ที่ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพที่ทำได้ ในส่วนของหน้าเว็บ MQL5 นะครับ นักพัฒนาได้บอกอะไรเราไว้บ้างเรามาดูกันนะครับ EA Diamond Pro นะครับ เป็นเวอร์ชันที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นของ Diamond สำหรับผู้ค้าขั้นสูง เวอร์ชัน Pro จะมีแกนหลักที่ปรับให้เหมาะสม ตัวกรองเข้าจุดใหม่ที่ปรับปรุงใหม่ อัลกอริทึมการปิดกำไรหลายขั้นตอนใหม่ และประกอบด้วยพารามิเตอร์ควบคุมภายนอกจำนวนหนึ่งที่อนุญาตให้สร้างและปรับแต่งการตัดสินใจการซื้อขายด้วยตนเอง อันนี้คือเขาก็จะมีระบบที่เราสามารถปรับแต่งพารามิเตอร์ต่างๆได้ในส่วนของการตั้งค่าของ EA ด้วยตนเองนะครับ นักพัฒนาได้บอกต่อว่าระบบนี้ให้การเข้าตลาดที่แม่นยำมากขึ้น วิเคราะห์และกรองข่าวทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น มีการป้องกัน spread และอัลกอริทึมที่มีการจัดการตำแหน่งขั้นสูง เป้าหมายหลักของ Diamond Pro คือความปลอดภัยที่มากขึ้นและประสิทธิภาพการซื้อขายที่สูงขึ้น หลังจากติดตั้งและกำหนดค่าผู้เชี่ยวชาญแล้ว ระบบจะทำงานในโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบนะครับ ก็เป็นลักษณะทั่วไปของ EA นะครับ ก็คือมีระบบกรองข่าวนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งที่เรียบง่ายนะครับ แล้วก็เน้นความปลอดภัยของพอร์ตนะครับสำหรับ EA ที่ใช้ระบบ Martingale นะครับ ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ กำไรนี่เป็นเรื่องรองเลย เพราะว่าการเทรดแบบ Martingale เนี่ยจะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ เนื่องจากมีการเปิดล็อตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการแก้ไม้ ดังนั้นแม้กำไรจะมากแค่ไหน แต่ถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่สูงเนี่ย ก็ไม่คุ้มค่ากันอยู่ดีนะครับ ดังนั้นการที่เราจะเลือก EA แบบ Martingale เนี่ย จะต้องเน้น EA ที่ปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า EA ตัวนี้จะปลอดภัยอย่างไรในส่วนของการ backtest นะครับสำหรับคุณสมบัติหลักนะครับ จะมีอัลกอริทึมการซื้อขายขั้นสูง ตัวกรองการเข้าจุดที่แม่นยำ การเพิ่มประสิทธิภาพการซื้อขาย รายการพารามิเตอร์ที่ขยายสลับปรับแต่งได้อย่างละเอียด อัลกอริทึมการปิดกำไรแบบหลายขั้นตอน โหมดการซื้อขายอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบบการจัดการเงิน การป้องกันข่าวทางเศรษฐกิจแบบยืดหยุ่น การป้องกันการแพร่กระจาย การแพร่กระจายก็คือการ spread นะครับ ก็คือเวลามีข่าวเยอะๆเนี่ย spread จะถ่างนะครับ EA ตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกัน spread ก็คือจะหยุดเทรดในกรณีที่ spread มากจนเกินไป แล้วก็ระบบกรองวันและเวลาก็คือมีการนับ จี เอ็ม ที ด้วยนะครับสำหรับกำหนดของ EA ตัวนี้นะครับ ก็เป็น EA สำหรับ เอ็ม ที โฟร์ บัญชีแนะนำเป็น อี ซี เอ็น เงินฝากขั้นต่ำแนะนำ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ คู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี ยู เอส ดี เจ พี วาย กรอบ Time Frame อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็แนะนำให้รันใน วี พี เอส ที่มีเสถียรภาพและก็มีความรวดเร็ว ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดด้านใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทาง Eaforexthai ก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ตรงนี้ เพื่อนสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นผลการ backtest ที่ทางนักพัฒนาเขาได้ ฝากไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ backtest ที่ค่อนข้างดีนะครับ Maximal Drawdown ต่ำ Relative Drawdown ต่ำก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับ EA ตัวนี้ ในส่วนของ EA Diamond Pro ตรงนี้นะครับ จะไม่มี Signal ให้เราดูนะครับ ก็คือจะไม่มีผลงานจากทางนักพัฒนาให้ดูเหมือน EA ตัวอื่นๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังมีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากเป็น EA Martingale ที่ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต่ำ ทาง Eaforexthai จึงจับ EA ตัวนี้มาทดสอบให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขอข้ามไปที่ในส่วนของการ backtest กันเลยนะครับ ว่าการ backtest เจ้า EA Diamond Pro ตัวนี้จะมีกำไรแบบไหนลักษณะการทำงานของ EA เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เราก็เข้ามาที่หน้าโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง backtest เจ้า EA Diamond Pro ตัวนี้กัน สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างในการ backtest นะครับ เราก็จะเลือกเป็น EA Diamond Pro คู่สกุลเงินเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี โมเดลเป็น Everytick นะครับ สำหรับวันที่จะเริ่มเทรดก็เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับ Period Time Frame จะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ Space เป็น แปด นะครับ ก็จะตั้งค่าตามนี้ในส่วนของ Expert Property นะครับ เงินทุนเริ่มต้นจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ Input ก็จะใช้ค่าเดิมๆเลยนะครับ ก็จะเป็นค่าตามนี้เลย ยังไม่ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้น แต่ในส่วนของการปรับแต่งให้ทำกำไรได้มากขึ้น เดี๋ยวเราจะมีบอกตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม backtest กันเลยนะครับ กด Start เลย สำหรับหน้าตาของเจ้า EA Diamond Pro ตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกที่มุมด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกตั้งแต่ Balance Equity Spread Trading Lot Trading Risk นะครับ Max Spread เท่าไหร่ Economic มีข่าวเข้ามาไหมนะครับ เริ่มเทรดเมื่อไหร่ Trading Time เมื่อไหร่ Server Time เมื่อไหร่ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้เป็นช่องเล็กๆให้เราได้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรันกันเลยนะครับ EA ตัวนี้นะครับจะไม่ได้เข้าเทรดอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีช่วงเข้าเทรดอยู่นะครับ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับ การเข้าเทรดของเขาเนี่ยก็จะใช้แนวรับแนวต้านในการเข้าเทรดนะครับ หมายถึงถ้าราคานะครับทำลายแนวรับหรือทำลายแนวต้านนะครับ เขาก็จะมีการเปิดออเดอร์ตามแนวนั้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่าด้วยเทคนิคแบบนี้นะครับ EA Diamond Pro ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดออเดอร์อยู่ตลอดเวลานะครับ เหมือน EA Martingale ตัวอื่นๆ ตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากเลยนะครับ แล้วเมื่อเขาเปิดออเดอร์แล้วเคลียร์แล้วนะครับ ก็รอสัญญาณต่อไปนะครับ ไม่จำเป็นที่จะเคลียร์แล้วก็เปิดอีก เคลียร์แล้วต้องเปิดอีกนะครับ ตรงนั้นจะเพิ่มความเสี่ยงของ EA Martingale ค่อนข้างมาก ดังนั้น EA Diamond Pro ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเข้าเทรดแบบผ่าน indicator ก็จะมีตัวชี้วัดนั่นเอง ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยของบัญชีได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเรารันมาแล้ว หนึ่ง เดือนผลกำไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผลกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าเริ่มต้นที่ทางนักพัฒนาเขาให้มานะครับ ก็จะเป็นค่าที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ มีดอดาวที่ต่ำมากๆเลย ดังนั้น EA ตัวนี้ก็จะไม่ได้ทำกำไรที่หวือหวาอะไรมากนักนะครับ แต่ท่านเพื่อนต้องการทำกำไรที่หวือหวาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าที่มีความเสี่ยงมากขึ้นในช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับ โดยหลักๆนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเข้าเทรด ตอนที่ทำลายแนวรับแนวต้านนะครับ โดยเราก็สามารถดูได้ว่าเนี่ยครับ ถ้าเขาลงมาเนี่ยปุ๊บ ถ้าราคาลงมาปุ๊บเนี่ยก็เปิด sell เลยนะครับ เนี่ย sell ถ้าราคาขึ้นก็เปิด buy นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะมี tag ให้เราดูนะครับว่า EA ในแต่ละช่วงนะครับทำกำไรไปเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าเออ EA ทำกำไรวันนี้ไปแล้วกี่ดอลลาร์นั่นเอง โดย EA Diamond Pro ตรงนี้นะครับก็เป็น EA ราคาถูกนะครับเขาก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะหรูหรานะครับ ไม่มีระบบวิเคราะห์ เอ ไอ อะไรที่ซับซ้อนดังนั้น การใช้งาน EA ตรงนี้จะต้องใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับ เน้นความปลอดภัยของบัญชีมากกว่านะครับสำคัญที่สุดเลยคือความปลอดภัยของบัญชีอย่า over lot มากจนเกินไปนะครับ ถ้า over lot มากก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นให้ได้ EA Diamond Pro ตัวนี้นะครับก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้จับมารีวิว เพราะว่ายังไม่ค่อยเสถียรนะครับ แล้วก็ทำกำไรที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเป็นเวอร์ชันเจ็ด แล้วก็ถือว่าจากที่ลองทดสอบก็ถือว่าเป็น EA ที่ปรับแต่งมาก็ได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเลย ตอนนี้ก็ประมาณเดือน สาม แล้วนะฮะกำไร หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใน สาม เดือนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกเดือนละประมาณ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ถ้าทำกำไรได้ต่อเนื่องแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆ ตลาดหุ้นนะครับ กองทุนรวมนะครับ การทำกำไรแค่เดือนเดียวเนี่ย ก็เท่ากับที่เราฝากกองทุนรวมมาทั้งปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือผมอยากจะปรับ mindset ของเพื่อนก่อนนะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนในตลาด Forex มันน้อย มันไม่พอหรอกนะครับอ่ะถ้าเราไม่พอนะครับ เราก็ค่อยฝากเงินเข้าไปให้มากขึ้นสิ เก็บเงินให้มากขึ้นสินะครับ พอร์ตเราเนี่ยตั้งให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพื่อระยะยาว หลายคนนะครับอยากเข้ามาเทรดในระยะเวลาอันสั้นอยากได้กำไรที่เร็วนะครับ แต่ยอมรับความเสี่ยงไม่ได้ อันนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความเสี่ยงของตลาด Forex มันมีนะครับ เราทำกำไรได้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ ถ้าเราอยากได้กำไรที่มากขึ้น วิธีที่ปลอดภัยที่สุดเลยก็คือการฝากเงินให้มากขึ้น มีทุนมากขึ้นนะครับ เงินทุนมากขึ้นได้จากอะไรก็ได้จากการทำงานทั่วไปของเรานั่นเองงานประจำฝากเข้ามาในพอร์ตเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อฝากเข้ามาในพอร์ตเรื่อยๆ EA ตัวนี้ก็จะปรับล็อตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกำไรที่เราได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีกำไรอะไรที่หวือหวามากนักแต่ถ้าเราทำไปประมาณหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับผลกำไรก็จะมากขึ้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเพียงพอที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ mindset ง่ายๆของการรัน EA แบบนี้นะครับตอนนี้กำไรเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ผ่านมาห้าเดือนแล้วกำไร หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วนะครับก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าเดือนนะครับเห็นไหมครับว่า EA ตัวนี้เขาทำกำไรอย่างต่อเนื่องแล้วก็จากที่ดูกราฟด้านล่างตรงนี้นะครับดอดาวก็คือน้อยมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับค่อยๆขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเก็บกำไรทุกวันทุกวันนะครับตัวนี้เป็นการรันคู่สกุลเงินเดียวด้วยนะครับก็คือเป็นการรัน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ EA Diamond Pro ตัวนี้สามารถรันได้สามคู่สกุลเงินเลย อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย ถ้าเรารันสามคู่สกุลเงินพร้อมกันล่ะกำไรก็จะมากขึ้นนั่นเองโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องปรับความเสี่ยงมากขึ้นเลยนะครับก็ถือว่า EA ตัวนี้นะครับสามารถทำกำไรได้ดี แล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะขออนุญาต skip ข้ามไปณจุดสุดท้ายกันเลยว่า EA ตัวนี้ทำกำไรได้เท่าไหร่แล้วก็มีดอดาวอยู่ที่เท่าไหร่ผลกำไรน่าพึงพอใจแค่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ข้ามไปเลยนะครับไปชมกันเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ backtest EA Diamond Pro นะครับโดยเป็นค่าพื้นฐานที่ทางนักพัฒนาเขาให้มาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกำไรกันนะครับในส่วนของกราฟด้านล่างนะครับเห็นไหมครับว่าเงิน balance ของเราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีจุดดอดาวที่น้อยมากๆเลยนะครับเท่าที่นับดูก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีสี่จุดเท่านั้นเองในระยะเวลาที่รันมาก็คือหนึ่งปีสามเดือนนะครับมีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและในแถบด้านล่างนะครับในส่วนของล็อตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแท่งสีเขียวคือปริมาณล็อตนะครับยิ่งแท่งสูงนะครับล็อตยิ่งสูงขึ้น เห็นไหมครับว่าค่าพื้นฐานเนี่ยครับอันนี้เราจะไม่นับแท่งที่เขา double ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้า double เสร็จเนี่ยมันก็จะกลับลงมาเป็นค่าพื้นฐานในช่วงแรกนะครับ EA เข้าออเดอร์ด้วยล็อต ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มา top สุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อเงินทุนเราเพิ่มมากขึ้น EA ก็จะปรับล็อตเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็จะช่วยให้เมื่อเวลาเราฝากเงินทุนเข้าไปหรือในกรณีที่เรารันไปในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยกำไรเราก็จะมากขึ้นจากเงินทุนที่สูงขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดอดาวกันนะครับ EA ตัวนี้นะครับรันไปหนึ่งปีกำไรไปแล้ว หนึ่งพัน หกร้อยสามสิบสี่ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าเอามาหารเฉลี่ยกันนะครับ ก็ตกประมาณเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลกำไรที่น่าพึงพอใจมากๆเลย เรามาดูในส่วนของ Maximal Drawdown กัน Maximal Drawdown นะครับ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ Relative Drawdown จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ จุดเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Drawdown ที่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ EA แบบ Martingale นะครับ ดอดาว สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรที่ได้มาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ สำหรับดอดาวในส่วนของตรงนี้นะครับ สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการรัน หนึ่ง คู่สกุลเงินเท่านั้นเองนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี คู่สกุลเงินเดียว แต่ถ้าเรารันทั้ง สาม คู่สกุลเงินพร้อมๆกันก็ตีต่างไปว่าคู่สกุลเงินละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง สาม ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าดอดาวค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรที่เพิ่มขึ้นผมคิดว่าน่าจะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น EA ที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลย แต่สำหรับใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ย EA มันทำกำไรได้มากกว่าเดือนละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะฮะ EA Martingale ไม่ใช่เหรอ ก็สามารถที่จะเพิ่มความเสี่ยงได้ใช่ไหมล่ะ ได้ครับ เพิ่มความเสี่ยงได้ แต่เพื่อนๆก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าเรา backtest ด้วยความเสี่ยงที่สูงขึ้นกำไรที่เราได้จะมากขึ้นแค่ไหน แล้วก็ดอดาวที่เพิ่มขึ้นจะอยู่ที่จุดไหนรับได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาลอง backtest EA Diamond Pro ตัวนี้ด้วยความเสี่ยงที่สูงขึ้นกันนะครับสำหรับค่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะใช้ค่าเดิมๆเลยนะครับ คู่สกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี Model Everything นะครับ รันตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็รันที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง Spread ที่ แปด เหมือนเดิม ในส่วนของการตั้งค่าเราจะมาดูที่ Expert Property กัน ในส่วนของ Expert Property นะครับ จะมีค่าให้เราตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เหมือนที่เขาโฆษณาไว้เลย เราสามารถตั้งค่า Indicator ได้ Distance ได้ทำได้หมดเลยนะครับ แต่ในส่วนของค่าตรงนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปแตะนะครับ นักพัฒนาเขาได้คิดมาดีแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ค่าตรงนี้ไปเลย ในส่วนของความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะปรับแต่งได้มากขึ้นมีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นเขาจะเป็น Auto Lot ให้อยู่แล้ว ก็จะเป็นค่า True นะครับ แต่ถ้าใครอยาก Fix Lot หรือจะให้ล็อตคงที่นะครับ ในกรณีที่เรามีเงินทุนมากแล้วนะครับ เราต้องการที่จะให้ล็อตเท่านี้แหละกำไรแค่นี้แหละ เดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เหรียญเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปรับ fix lot ตรงนี้ได้ แต่ถ้าค่าพื้นฐานก็จะเป็นค่า auto lot ตัวนี้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่า auto lot เราจะมาดูที่การตั้งค่าความเสี่ยงกันนะครับ ในส่วนของจุดที่เราจะตั้งค่าให้ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ trading risk นะครับ Trading Risk นะครับก็คือเดิมๆจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดที่ สิบ เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง สิบ ให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ จาก หนึ่ง เป็น สิบ เนี่ย เราจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ ดอดาวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมขอตั้งตรงนี้เป็น สิบ แล้วกันนะครับ ตั้งไปเลยนะครับ Back Test เราตั้งอะไรก็ได้นะครับ test ให้พอใจ test ให้รู้นะครับว่าการทำงานของ EA เป็นอย่างไร ในส่วนของค่าอื่นผมก็จะไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ก็จะตามนั้นเลย ในส่วนของค่าที่น่าสนใจก็จะมีพวก new filter นะครับ new filter ก็ตั้งเป็น true ได้ แล้วก็อย่าลืมเพิ่ม ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่า expert ในส่วนของเมนู option ใน เอ็ม ที โฟร์ ด้วยนะครับ ถ้าต้องการใช้ค่า new filter ตรงนี้ แต่เบื้องต้นเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้ก็ลองดูนะครับ ผมก็จะกดโอเคไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง back test กันเลย ล็อตเริ่มต้นของค่าก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นล็อต ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราปรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสองห้า เป็น สิบ เนี่ย ล็อตเริ่มต้นที่ EA ตัวนี้เปิดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเริ่มรันกันเลยนะครับอ่าสิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกไปนะครับ ก็คือมันจะมีบางช่วงนะครับที่ EA ตัวนี้ไม่ได้เทรดนานนะครับ บางทีนานประมาณ ห้า วันหรือประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับ ดังนั้นหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย EA ไม่ทำงานแล้วนะครับ ช่วง EA ที่เขาไม่เทรดนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ตลาดมีการ sideway หรือไม่มีการทำลายแนวรับแนวต้านนะครับ ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านเดิมๆนะครับ ขึ้นขึ้นลงๆอยู่อย่างเงี้ย ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ EA เขาไม่ได้เข้าออเดอร์ อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องดูด้วยนะครับ ว่าเป็นช่วงที่ตลาด sideway หรือเปล่านะครับ EA ได้เปิดออเดอร์มาแล้วนะครับ เป็นออเดอร์ buy เดี๋ยวเราไปดูกันว่าล็อตเริ่มต้นจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับล็อตเริ่มต้นนะครับ จากเดิม ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ EA ตัวนี้เพิ่มล็อตเริ่มต้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ จากนี้ก็จะเป็นค่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเงินทุนแล้วนะครับ ล็อตที่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับในการรันไปต่อเนื่องนะครับ แล้วล็อตปรับเพิ่มขึ้นตามเงินทุนเนี่ยกำไรที่เราได้ก็จะสูงมากขึ้น เดี๋ยวสูงเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ อ่ะผมขอรันต่อเลยนะครับ เขาก็จะเทรดไม่บ่อยนะครับ โดยหลักการนะครับ ส่วนตัวที่ผมเคยใช้ EA Martingale มาเนี่ย การเทรดไม่บ่อยนี่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เทรดแค่วันละครั้งก็พอนะครับ ก็คือทำกำไรหนึ่งครั้งก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า EA แบบ Martingale เขาทำกำไรได้เร็ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำกำไรตลอดทั้งวันนะครับ เพราะว่าลักษณะของกราฟมันก็ไม่ได้น่าที่จะเทรดทั้งวันนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ EA ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับนักพัฒนาได้ หรือถ้าใครนะครับต้องการที่จะใช้งาน EA ตัวนี้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็มีกลุ่ม วี ไอ พี EA Forex ไทยนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถเข้ามาใช้งาน EA ตัวนี้แบบเต็มประสิทธิภาพได้เลยนะครับ รันบัญชีจริง รันบัญชีทดลองนะครับ หรือจะรันหลายบัญชีก็สามารถที่จะรันได้นะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี EA Forex ไทยเราก็จะมี EA มากมายนะครับ กว่า ร้อย ตัวนะครับ แล้วก็มีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆด้วย หากเพื่อนใช้งานพึงพอใจแล้วนะครับ อยากสนับสนุนนักพัฒนานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับนักพัฒนาได้ หรือเทรด EA เหล่านี้จนได้กำไรมากพอแล้วนะครับ ก็ค่อยสนับสนุนนักพัฒนาได้ในกลุ่ม วี ไอ พี EA Forex ไทย แล้วก็มี EA หลายตัวให้ลองใช้งานนะครับ แต่ละคนนะครับก็มีลักษณะการใช้งาน EA ที่แตกต่างกันนะครับ บางคนชอบแบบ Trend Following นะครับ บางคนชอบแบบ Martingale ทำกำไรเร็วๆนะครับ บางคนชอบแบบความเสี่ยงต่ำ บางคนชอบแบบความเสี่ยงสูงก็มาลองใช้งาน EA หลายๆตัวดูนะครับ เมื่อลองใช้งาน EA หลายๆตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะดูตัวเองออกแล้วว่าเฮ้ยเราชอบแนวไหนนะครับ เราชอบ EA แนวนี้เรารับได้กับ EA แนวนี้นะครับ EA ในกลุ่มเราก็จะมี EA ตั้งแต่ราคาแพง สองพัน สามพัน ดอลลาร์ จนถึงราคาถูกๆ ร้อย สองร้อย ดอลลาร์เราก็มีนะครับ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้เลย EA ตรงนี้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไม่จำกัดจำนวนบัญชีด้วยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ EA เหล่านี้นะครับเราก็จะอัปเดตในกลุ่ม Facebook Eaforexthai นะครับ เราอัปเดตทุกสัปดาห์เพื่อนสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของ EA ได้นะครับ มีรายชื่อ EA บอกทุกสัปดาห์เลยนะครับ เราอัปเดตแบบเรียลไทม์ให้กับเพื่อนๆนะครับ อัปเดตตรงนี้ก็จะอัปเดตให้ทันกับเวอร์ชันของ MetaTrader ด้วย อาจจะช้ากว่านักพัฒนานิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก EA ของเรามีจำนวนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเมื่อมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็จะมีการอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ ตลอดระยะเวลา สาม ปีนะครับ หากเพื่อนสนใจสมัครเข้ามาก็จะมีระยะเวลา สาม ปีเพื่อนสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งาน EA เหล่านี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับสำหรับการสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี Eaforexthai นะครับ ก็จะมีค่าสมัครอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ EA บางตัว หนึ่งพัน สองพัน ดอลลาร์นี่ก็ประมาณ สามหมื่น หกหมื่น บาทแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งาน EA เหล่านี้ได้ในราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ใช้งานได้หลายตัวด้วย เข้าก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะว่าราคานี้จะมีการปรับขึ้นอยู่เรื่อยๆด้วย ถ้ามีคนมาสมัครเพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนนี้นะครับยังไม่ถึง สิบ คนเนี่ย ถ้ามีคนสมัครครบ สิบ คนแล้วนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น บาท ยี่สิบ คนก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท เพิ่มขึ้นทีละ ห้าพัน บาท ใครสมัครก่อนก็ถือว่าคุ้มค่าก่อนเลยนะครับ ก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ในส่วนของ EA ตรงนี้นะครับ ก็ทำกำไรถึงไหนแล้วนะครับทำกำไรถึงเดือนห้าแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง เดือนห้าแล้วนะครับ กำไรอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ในระยะเวลา ห้า เดือนถือว่าทำกำไรได้เร็วมากๆ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรได้ดี แล้วก็ทำกำไรได้เร็วมากๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าดอดาวเขาค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมจะขออนุญาต skip ข้ามไปในจุดสุดท้ายกันเลย ไปดูผลงานของเจ้า EA ตัวนี้เมื่อเราปรับแต่งตั้งค่าให้มีความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ยกำไรที่เราได้จะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ดอดาวที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาต skip ข้ามไปเลยนะครับ ไปชมกันเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Backtest EA Diamond Pro สำหรับการตั้งค่าความเสี่ยงสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผลนะครับเห็นไหมครับว่าเงิน balance ของเราเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นแบบพุ่งแรงมากนะครับ แรงกว่าแบบแรกอีกนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับล็อตเนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอย่างต่อเนื่องสูงมากๆเลยนะครับ ในระยะเพียง หนึ่ง ปี สาม เดือนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลกำไรที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเงินทุนเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กำไรที่ทำได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเงินเริ่มต้นเนี่ย สามหมื่น ผ่านไป หนึ่ง ปีนะครับ ได้เงินอยู่ สามแสน นะครับ ก็เป็นไงครับสำหรับกำไรที่เจ้า อี เอ ตัวนี้ทำได้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ กำไรจะอยู่ที่ประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วกำไรเยอะขนาดนี้ ดอดาวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Maximal Drawdown นะครับจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นดอดาวที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับสำหรับการ run เพียง หนึ่ง คู่สกุลเงินนะครับ Relative Drawdown จะอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในจุดเดียวกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอดาวที่ค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับ ดอดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกำไรที่ทำได้ระดับนี้แล้วก็ดอดาวที่ต่ำมากระดับนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่า อี เอ ตัวนี้เป็นแบบ Martingale นะครับ ในกรณีที่กราฟไม่เป็นไปตามที่ออเดอร์เปิดนะครับ อาจจะเกิดการ double lot มากจนเกินไปจนเกิดการล้างพอร์ตตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ใช้งาน อี เอ ประเภทนี้นะครับ จะต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเรามีกำไรเราก็ทยอยถอนออกไปเก็บไว้ ไม่ว่าจะถอนออกมาหรือว่าจะแยกไปอีกบัญชีนึงก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับ ค่อยๆทยอยถอนออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันการล้างพอร์ตที่เกิดขึ้น เพราะว่า อี เอ แบบ Martingale นะครับ จะไม่มีการ cut loss นะครับ เงินทุนจะเป็นตัว cut loss อี เอ นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะต้องเข้าใจการทำงานของ อี เอ ตัวนี้มากๆเลย ดังนั้นถ้าใครยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ค่าพื้นฐานไปก่อนนะครับ แล้วลอง test ดูสักเดือน สอง เดือน ถ้าเรามั่นใจก็ค่อยเพิ่มความเสี่ยง หรือถ้าเราไม่ต้องการความเสี่ยง เราพอใจกับกำไรอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างสูงแล้ว ถ้าเทียบกับตลาดการเงินอื่นๆนะครับ ดังนั้น อี เอ ตรงนี้ก็เป็น อี เอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ทาง Eaforexthai ได้จับมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจ อี เอ ตัวนี้ก็อย่าลืมสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี Eaforexthai ได้นะครับ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ใช้งานได้ทั้งบัญชีจริง บัญชี demo และไม่จำกัดบัญชีเทรดด้วย หรือถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนนักพัฒนาก็สามารถสั่งซื้อ อี เอ ตัวนี้ในเว็บ MQL5 ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Eaforexthai ด้วยนะครับ สวัสดีครับ